สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอและเครือข่ายของเรานะคะเครือข่ายมาแล้วค่ะวันนี้อยากนำเสนอหัวข้อที่เป็นประเด็นกันอยู่ยังไม่จบง่ายๆค่ะโซเชียลเริ่มสงสัยแล้วว่าการกระทำของบุคคลคนนี้คนนั้นคือหมอปลานั่นเองที่จะพยายามแสดงตัวว่าเป็นคนดีช่วยเหลือคนยากจนช่วยเหลือคนด้อยโอกาสแล้วก็พยายามจะแสดงตัวว่าเป็นมือปราบสัมภเวสีทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวตนคือใครไม่มีใครรู้ค่ะดังมาจากโซเชียลเท่านั้นทำได้จริงหรือเปล่าพิสูจน์ไม่ได้ค่ะแต่ที่เห็นจริงๆคือภาพกักขละหยาบช้านะคะหยาบคายไปเจอสิ่งที่บุคคลบางคนที่เขาเคารพก็ไปถีบคว่ำนะคะซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นเลยกฎหมายอะไรให้คุณให้สิทธิ์คุณทำอย่างนั้นนะคะยิ่งกรณีปู่แสงยิ่งดูแล้วค่อนข้างจะสะเทือนใจมากค่ะ เขาเป็นใครนะคะเดินนำ สำนักพุทธยโสธรเดินนำใครต่อใครแม้กระทั่ง เอ่อเรียกว่ารองรองนายกหรือนักการเมืองนะคะตำแหน่งไม่ชัดเจนแต่ก็เดินตามหมอปลาเข้าไปในกุฏิหลวงปู่แสงหลังจากนั้นภาพต่างๆผู้ชมก็เห็นทางสื่อมวลชนแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายยอมรับว่าเป็นการ สร้างพยานเท็จนะคะ สร้างพยานเท็จเพื่อจะมาจับปู่แสงค่ะแต่ไม่สำเร็จค่ะนะคะฉะนั้นการที่ชาวยโสธรรวมตัวกันเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาในการสร้างพยานเท็จหรือทำให้เสียหายทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสียนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าคนที่เสียหายจริงๆนั้น รวมทั้งหมดเป็นชาวพุทธทั้งหมดนะคะที่หมอปลากระทำย่ำยีจิตใจหลายครั้งแต่ครั้งนี้ ชัดเจนว่าออกมายอมรับแล้วก็ขอโทษแล้วนั่นคือคุณทำอะไรคุณสร้างคอนเทนต์เพื่อหาตังค์แค่นั้นหรือแต่ที่น่าสมเพชเวทนาที่สุดก็ตรงที่มีหน่วยงานราชการของจังหวัดยโสธรมีนักการเมืองเดินตามเพราะว่าใกล้หาเลือกตั้งแล้วใช่ไหมคะเริ่มแสดงหน้าออกไปโหนกระแสกับหมอปลาซึ่งเป็นใครไม่รู้ตั้งตนตัวเองมาเป็นหมอผีปราบนู่นปราบนี่นะคะแต่ลักษณะการกระทำนี้ไม่ทราบว่าสร้างความเชื่อถือมาจากอะไรนะคะไม่มีอะไรที่ยืนยันได้เลยว่าสิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องนะคะการกระทำก็ยอมรับไม่ได้การที่ชาวยโสธรลุกขึ้นมาเพื่อหารือกับทนายอนันตชัยแจ้งข้อกล่าวหาหมอปลานั้นสมควรอย่างยิ่งลองมาฟังข่าวนี้ค่ะท่านผู้ชม
เรื่องนี้กรณีหลวงปู่แสงค่ะหลังจากที่ทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความและบรรดาลูกศิษย์รวมทั้งญาติของหลวงปู่แสงร่วมแถลงข่าวบอกว่าพฤติกรรมการเข้าไปตรวจสอบ
แต่ยายสวนที่สองสี่หกเจ็ดเป็นน้องหลวงปู่
ที่หลวงปู่แสงที่บอกมันเป็นคลิปมาเนี่ยค่ะ
นะครับแต่ในใบสุทธิหลวงปู่เนี่ยลงสองสี่หกเก้า
ที่หมอปลาเข้าไปถือว่าไม่เหมาะสมอย่างมากแต่ว่า
ค่ะ
ซึ่งมันขัดกับข้อเท็จจริงอยู่แล้ว
ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลวงปู่แสงได้ให้อภัยนะคะ
นะครับว่า น้องสาว
และไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
น้องสาวจะเป็นเป็น
รวมถึงท่านไม่สามารถเป็นผู้เสียหายได้เนื่องมาจากว่าสติสัมปชัญญะไม่ครบถ้วนเพราะว่าหลวงปู่แสงป่วยเป็นอัลไซเมอร์ทุกคนก็น้อมรับการตัดสินใจครั้งนี้
เป็นพี่พี่ชายเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ขอบพระคุณมากครับ
ชาวบ้านญาติโยมประชาชนมาทำบุญอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายปกครองในพื้นที่ก็เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดณตอนนี้หลวงปู่แสงจำวัดอยู่ที่ วัดป่าอรัญญาวิเวกที่อำนาจเจริญนะคะ
ค่ะ จากที่อำนาจเจริญนะคะ มาที่ยโสธรกันบ้างคุณผู้ชม จากต้นเรื่องที่หมอปลาบุกไปที่พำนักสงฆ์ที่ยโสธรค่ะ ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางสมาคมชาวยโสธร สภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ชมรมพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธร และยุวพุทธิกะสมาคมยโสธร ที่ได้เข้ายื่นหนังสือต่อนายชลธีอย่างตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรแล้วนะคะ เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมและปกป้องหลวงปู่แสง พร้อมกับถือป้ายข้อความค่ะ นี่ค่ะ ป้ายข้อความ มีทั้งปกป้องหลวงปู่แสง และป้ายเซฟหลวงปู่แสงด้วยค่ะ ซึ่งหลวงปู่แสงนั้นเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์นะคะ ได้ถูกลบหลู่แล้วก็กระทำต่อหลวงปู่ที่ไม่เหมาะสม จึงมีการรวมตัวกันเพื่อที่จะปกป้องหลวงปู่แสงด้วยค่ะ ทางด้านกรรมการสมาคมชาวยโสธรออกมาเปิดเผยบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่แสงในฐานะที่เป็นชาวพุทธเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นชาวยโสธรรู้สึกตกใจสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งการกระทำที่ไม่เหมาะสม ทั้งคำพูดและก็กริยาที่จับจ้วง จึงได้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะแสดงจุดยืนในการปกป้องหลวงปู่แสงค่ะ
เราจะต้องทำทุกช่องทางทุกวิถีทาง เพื่อสร้างบรรทัดฐาน นะครับสิ่งไหนที่มันเกิดประโยชน์ ในอนาคตที่เป็นมั่นคงแข็งแรงเราจะสร้างไว้เลยวันนี้ การดำเนินคดีเป็นเรื่องของฆราวาสด้วยกัน นะครับพระท่านผู้มีเมตตาส่วนนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปปรึกษากันว่า ส่วนไหนที่มันจะทำเป็นบรรทัดฐานได้บ้างในส่วนของยโสธรเราซึ่งไม่คนละส่วนกับทางอำนาจเจริญนะครับ
เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ทางสมาคมชาวยโสธรจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลาด้วยนะคะ ในข้อหาสร้างพยานหลักฐานเท็จ เพื่อให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญา และข้อความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ที่สภ.ป่าติ้วค่ะ ส่วนทางด้านดรธนกฤษวรธนันธนัชชากุลนะคะ ท่านอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด ปฏิบัติราชการในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานกระบวนการยุติธรรมยุติธรรมนะคะ ท่านให้ความเห็น ข้อกฎหมายผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ ในกรณีที่หมอปลาระบุบอกว่าถ้าพิจารณาในข้อกฎหมาย อาจจะมีความผิดฐานใส่ความคณะสงฆ์อันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียตามพรบคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ ซึ่งเป็นความผิดอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายร้องทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถหยิบยกคดีนี้ขึ้นมาดำเนินการทางด้านทางกฎหมายได้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังอาจจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หรือว่านำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จอีกด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมได้ยินได้ฟังข่าวคราวแล้วมีความคิดเห็นประการใด ก็แสดงความคิดเห็นมาเต็มที่เลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าทองปลอมน่ะ เดี๋ยวก็ลอก เดี๋ยวก็ดำ จำนำก็ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชม รู้อะไรต้องไม่สู้รู้เรื่องจริงนะคะ อย่าไปเชื่อคนที่โม้แสดงตัวว่าเป็นคนดี แสดงตัวว่าเป็นคนเก่ง แต่สร้างคอนเทนต์เอารายได้เท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ